สวัสดีครับ วันนี้ก็มาเจอผมอีกแล้วครับผมอ่าวันนี้ก็วิธีผูกผักขึ้นช่ายนะครับ ผูกในอ่างน้ำเลยครับพี่ไม่ต้องผูก บนดินนะครับอ้าว มาครับวิธี วิธีผูกผักขึ้นช่ายครับผม เอามีดมันหยดลงไปครับผม แล้วก็มาละลายน้ำไว้เดี๋ยวก็มันก็ออกเองครับพี่มาดูกันนะครับ นี่ ผูกไว้ได้ประมาณสักสิบห้าวันนะครับ ออกเป็นต้นแล้วครับผมงอกแล้วครับ มาครับผม เชิญเลย อ่า
อ่า
อ้าวอยู่นี่ครับ นี่ครับผม เอามีดมันลอยใส่นี้ครับ เอามีดมันยัดใส่นี้ครับผม แล้วก็มา อ่าใส่อ่างน้ำไว้ใหญ่ประมาณนี้นะครับ แล้วก็อ่าวิธีผูกผักขึ้นช่ายนะครับ ทำง่ายๆครับผม อ่าครับผม เราอยากเปิดตลาดอย่างนี้ได้ครับผมได้ทุกแบบนะครับ อ่าสวัสดีทุกท่านสวัสดีทุกคนครับผมอ่าก่อนเข้ามาถึงผมขอกำลังใจหน่อยนะครับฝากกดไลค์กดแชร์ฝากติดตามช่อง YouTube ของผมด้วยนะครับ นี่พี่ผูกง่ายๆเลยครับผมถ้ามันออกมาอย่างนี้ติดกันสนิทอย่างนี้นะครับ แล้วก็แยกออกมาเป็นอย่างนี้เลยครับผมนี้ครับ อ่าวิธีผูกผักขึ้นช่ายนะครับ นี่ครับผมเนี่ยเห็น รอยอยู่บนน้ำเลยใช่ไหมครับอ่าแยกออกมาเป็นอย่างนี้เลยครับอ่าตอนนี้ยังผูกอยู่ครับพี่นี่ครับ
เอามาอีกเลยครับ เอามาอีกเลยครับ หมดแล้วครับ
นี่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  อันนี้ขึ้นไส้นะครับ อันนี้ครับผม เดี๋ยววางวนน้ำนี่เลยครับอ่ะ มาครับผม นี่หน้าตาครับพี่สวยงามลำเก้าครับผม นี่สวยงามเลย โอ้โหพี่สุดยอดนะครับ อ่ะ